ในชุด rack นี้คือของลูกค้าทั้งหมดนะครับ จะประกอบด้วยนะก็คือปลั๊กติด rack Microtech นะครับเป็นตัว เอส คิว แปดศูนย์สอง นะครับตัวข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็น cross ของ Marani นะครับ Marani ตัวนี้เป็นตัว สองหกศูนย์ RTA นะครับ RTA พับบวกนะครับส่วน cross อ่าส่วนมิกเซอร์นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็น เอ็ม สิบหก MARANI นะครับ เอ็ม สิบหก MARANI ตัวนี้ก็ สิบหก Input นะครับตรงนี้ได้เลยแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นของอ่าไมลอยนะครับจะใช้เป็นแบรนด์ของ Microtech นะครับตอง หนึ่ง ดี นะครับตัวนี้ก็เป็น system ของลูกค้านะครับตรงนี้ rack ด้วยนะครับของ Compact นะครับให้ด้วยนะครับสำหรับในการใช้งานในเซตนี้นะก็คือ Channel ที่ หนึ่ง กับ สอง ของตัว Marani ผมจะตั้งเป็นย่าน sub นะครับก็คือเสียงเบสส่วน สาม สี่นะผมจะตั้งเป็นเสียงกลางนะครับเพื่อให้ลูกค้าใช้งานง่าย ส่วนในการปรับเซตต่างๆเดี๋ยวลูกค้าเอาไปปรับแต่งอีกทีนึงนะครับตรงนี้เซตนี้อยู่ทั้งหมดนะในชุด rack นี้นะครับอยู่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ อ่า สี่หมื่นแปดพัน บาทก็คือจะมีชุดนี้แหละนะครับยกเว้น power amp อันนี้ผมเอามาทดสอบใส่ชุดเพื่อถ้าทำการจูนนะครับระบบตรงนี้ อ่าสนใจก็สอบถามได้นะครับในรายละเอียดสินค้าต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นปลั๊กติด rack cross แล้วก็มิกเซอร์แล้วก็ไมลอยนะครับถ้าเป็นปลั๊กติด rack ตัวนึงก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท cross ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับตัว mix ดิจิตอลตรงนี้ เอ็ม สิบหก ส่วนไมลอยอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ rack ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับตัวนี้ก็เบ็ดเสร็จเลยนะครับพร้อมสายสัญญาณสายสัญญาณเส้นหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับของซัมเมอร์อย่างดีตรงนี้ อ่านะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับ system นี้ก็ ถือว่ามาตรฐานเลยนะครับการใช้งานนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ ระบบดิจิตอลทั้งเซตนะครับตรงนี้อ่าส่วน power นี่ก็ได้ยินบอกว่าแรงเลยครับ power ลูกค้านี่ ตัวท็อปเลยแล้วก็ยอดมากนะครับของแบรนด์ค่ายแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งนะครับที่ลูกค้าใช้ก็เห็นแล้วล่ะภาพรวมนะครับ อ่าตู้เป็นตู้วาเทคด้วยนะครับตู้วาเทคด้วยอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงนิดนึงนะครับในเส้นนี้เป็นยังไง
คันอายบ่เมา คือสิบ่โทรมา กินเหล้าแล้วจังโทรหา เอิ้นให้มาเป็นเพื่อนแก้เหงา บ่มีดีกรีคือสิบ่คิดฮอดเฮา ฮักน้องก็เมื่อตอนเมา
อ่านะครับก็ถ้าหากท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับถ้าสนใจในชุด rack นี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่ร้านของฮิปโปได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางเว็บฮิปโปหรือจะสั่งซื้อผ่าน Lazada Shopee ก็ได้หรือในเว็บของฮิปโปก็มีลงขายนะครับถ้าสนใจในสินค้าในชุด rack นี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้หรือสั่งซื้อได้เลยนะครับ